ขอเจริญธรรมสำนึกดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันถึงยาเม็ดที่สามนะคะ คือการสวนล้างลำไส้นะคะ เดี๋ยวเราก็แนะนำทีมงานก่อนแล้วกันนะคะเอ่อชื่อทิติมาใหม่สมเด็จนะคะ ชื่อเล่นว่าตานะคะค่ะ
ค่ะ อ่าหมวยสาธุค่ะ สมพิษพรพิสุทธิวรกุลค่ะ
ฟ้านภวรรณมีลักษณะค่ะ
ชูจิตชัยชนะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้เรื่องการสวนล้างลำไส้ดูนะคะว่าทำไมเราต้องสวนล้างลำไส้ด้วยนะคะ ในลำไส้เรามีอะไรบ้างนะคะ มันจะมีอุจจาระที่ค้างๆนะคะ แล้วก็พลังงานความร้อนนะคะ แล้วก็น้ำที่เป็นพิษ ในทุกอวัยวะเนี่ยค่ะไปรวมที่ลำไส้ใหญ่นะคะทำให้ลำไส้ใหญ่เราเนี่ยมีของที่ค้างๆอยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยเยอะมากนะคะ เราก็เลยต้องทำการ ช่วยเหลือนะคะ บางครั้งเนี่ยการขับถ่ายเนี่ยบางคนก็อาจจะขับถ่ายทุกวัน บางคนก็จะวันเว้นวัน บางคนก็อาจจะท้องผูก ไม่ขับถ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ขับถ่ายค่ะ
อ่าอย่างอย่างอย่างพี่หมวยเนี่ย ปกติชีวิตเมื่อก่อนนี้เป็นไงคะระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายแย่มากค่ะ มักจะท้องผูกถึงขนาดว่า พูดพูดกันตามภาษาเราเลยเนาะ ต้องใช้นิ้วแคะเลยอะค่ะ
อ่าคือค่อนข้างจะท้องผูกแข็งมากอ่า
แล้วก็ ใช่ใช่
ค่ะแล้วของฟ้าเป็นไงคะ
เอ่อปกติถ่ายค่ะแต่ถ่ายไม่เป็นเวลาตอนไหนปวดก็ถ่ายอ่าแต่เอ่ออุจจาระเป็นปกติอะนะคะ
ค่ะแล้วของพี่ชูจิตล่ะคะ
ช่วงที่ทำงานก็ปกติเพราะว่าตื่นนอนปั๊บเราก็จะดื่มน้ำพอดื่มน้ำมันก็ถ่ายเป็นปกติไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ ค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาดูว่าว่าว่าเราทำไมถึงต้องช่วย การสวนล้างลำไส้เพราะว่าของเขามีประสิทธิภาพมากนะคะในการที่จะช่วยอาการลดไข้นะคะหรือว่าคนที่เป็นริดสีดวงนะคะคนที่มีอาการท้องผูกนะคะตอนนี้เรามาดูว่าการสวนล้างลำไส้เนี่ย เออจะควรจะทำตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะตั้งแต่เด็กเด็กเล็กเลยนะคะตั้งแต่เด็กแรกเกิดได้เลยนะคะจนถึงคนแก่ได้เลยนะคะสามารถที่จะเราสามารถสวนล้างลำไส้ได้นะคะแล้วก็ สิ่งที่ข้อห้ามก็จะมีว่าคนที่ผ่าตัดลำไส้นะคะ หลังจากผ่าตัดแล้วต้องสามเดือนขึ้นไปนะคะแล้วค่อยสวนแล้วค่อยทำนะคะสวนล้างลำไส้และในระหว่างทำก็ควรจะทำในปริมาณที่ ปริมาณที่น้ำที่น้อยก่อนนะคะยังไม่ต้องใส่น้ำที่เยอะนะคะตอนนี้เราเรามาดูว่าอุปกรณ์ในการทำ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เครื่องมือของเราก็จะมีขวดดีท็อกนะคะ อ่านี่จะเป็นที่ร้านค้าของคุณก็จะมีจำหน่ายนะคะขวดดีท็อกก็สามสิบห้าบาทพร้อม พร้อมสายเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะมีสาย spare ไว้สำหรับเดือนหนึ่งนะคะเราจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเพราะว่าสายมันจะดำนะคะ ค่ะ
บางบางทีอาจจะเร็วกว่าเดือนหนึ่งก็เป็นไปได้คือต้องดูสภาพอากาศนะคะเพราะว่าหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราตากอยู่ในที่ร่ม
ค่ะ
เอ่อราอาจจะขึ้นที่สายนะคะก็ลองสังเกตดู
ค่ะ พี่น้องลองสังเกตดูนะคะแล้วก็ มีขวดแล้วแต่นี้เราก็จะดูว่าในขวดเราจะใส่อะไรบ้างนะคะเราก็จะใส่ น้ำนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้อีกก็คือจะเป็นน้ำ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 เปล่าเนี่ยค่ะ นะคะเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะสำหรับเริ่มต้นใหม่ๆก็อาจจะปริมาณที่ห้าร้อยซีซีนะคะ ปริมาณที่น้อยหน่อยนะคะสำหรับเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยซีซีหรือว่าจะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย หรือเต็มกระบอกเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณกันไปนะคะ มีเอ่อมีน้ำแล้วก็จะมีเราจะใช้สมุนไพรนะคะ สมุนไพรที่ถูกกับเราณเวลานั้นนะถ้าสมมติคนที่มีภาวะร้อนเกินเราก็จะใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นอาจจะเป็นสมุนไพรสดหรือว่าน้ำสกัด นะคะป้าชู อ่านะคะที่ตัวที่จะใช้นะคะสำหรับที่มีภาวะร้อนเกินก็จะใช้ทั้งสมุนไพรสดที่พี่น้องได้ทานนะคะในกลางวันเนี่ยค่ะแต่เวลาที่ผสมเดี๋ยวเราก็ค่อยดูอีกทีว่าผสมให้เจือจางนะคะเหมือนกับสีใบตองอ่อน ทำไมต้องเจือจางเพราะว่ามันต้องเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่โดยตรงอะค่ะนะเพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยถ้าเราใส่ปริมาณที่เข้มข้นนะคะมันจะมีความเย็นมากอะค่ะนะคะมันก็จะกระแทกกันแรงก็จะจะเกิดอาการรู้สึกไม่สบายตัวได้นะคะค่ะเราจะใส่สีให้มันอ่อนๆนะคะสีใบตองอ่อน นะถ้าเป็นน้ำสกัดก็จะใส่ประมาณหนึ่งฝานะคะหนึ่งฝาของของของแกลลอนที่เราใช้เนี่ยนะคะน้ำสกัดหรือว่าจะผสมกับน้ำปัสสาวะของเราก็ได้นะคะปัสสาวะออกมาเท่าไหร่ ก็ใส่น้ำปัสสาวะลงไปก่อนเท่าที่มีนะคะแล้วค่อยตามด้วยน้ำเปล่าน้ำเปล่าเราก็ใส่ปริมาณเท่าที่เรารู้สึกว่าเราจะทำสักหกร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อยก็ได้นะคะอันนี้ก็ก็ค่อยเอาเอาความรู้สึกที่เราจะจะทำแล้วสบายเป็นตัวชี้วัดนะคะอันนี้เราก็มีส่วนผสมแล้วนะคะว่าจะใช้สมุนไพรอะไรบ้างอันนี้จะกรณีที่มีภาวะร้อนเกินถ้าคนที่มีภาวะเย็นเกินก็ใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะเช่นตะไคร้หรือว่าอาจจะกดน้ำร้อนใส่นะคะให้มันมีมีอุณหภูมิพออุ่นๆนะคะคือตอนใส่ก็ต้องใส่น้ำเย็นก่อนนะคะแล้วค่อยใส่น้ำร้อนอย่าใส่น้ำร้อนก่อนนะคะเพราะว่านี่มันเป็นพลาสติกนะคะ ค่ะก็ใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเท่าที่รู้สึกสบายไม่ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หรือว่าขิงนะคะ ค่ะแล้วเกิดว่ามีภาวะทั้งสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันก็ผสมทั้งสองอย่างทั้งร้อนและเย็นเข้าไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะก็ดูสมุนไพรที่ถูกกับเราณเวลานั้นนะคะค่ะตอนนี้เรามาดูวิธีการทำ เอ่อวิธีการทำ
เอาเอาเอา
เริ่มต้นเริ่มต้น อ่าเริ่มท่าก่อนก็ได้ค่ะท่าทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามท่าที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะจะมีท่านั่ง ท่ายืนแล้วก็ท่านอนนะคะแล้วเวลาที่ดีที่สุดในการทำดีท็อกซ์คือตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะคะช่วงที่ว่าลำไส้ใหญ่ทำงานแต่ว่าอันนี้ก็เพียงแต่บอกเวลาที่ดีที่สุดแต่ว่าแล้วแต่พี่น้องนะคะสะดวกเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นหรือว่าเมื่อรู้สึกไม่สบายก็ทำเลยนะคะ
วันหนึ่งสามารถทำได้กี่ครั้งคะพี่ตา
อ่าสำหรับเอ่อถ้าคนมีอาการเจ็บป่วยอย่างคนเป็นมะเร็งหรือคนที่มีภาวะร้อนเกินมากๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้วันวันทุกวันได้วันหนึ่งถึงสองครั้งได้แต่ถ้าคนปกติทั่วไปธรรมดาก็อาทิตย์หนึ่งก็ทำสักสามครั้งก็พอนะคะแต่สำหรับเราจิตอาสาเป็นยังไงตาเองก็ทำทุกวัน
ทำทุกวันค่ะ
ก็เกือบทุกวันค่ะถ้าหากว่าติดติดอะไรก็อาจจะข้ามไปบ้างวันสองวัน
เกือบทุกวัน
ว่าจูจิก็จะทำเฉพาะช่วงที่ไม่สบายเวลาไม่สบาย
อ่า อ่านะคะนั้นแล้วแต่ลีลาแต่ละคนว่าเลือกเอาคือว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเท่าที่เรารู้สึกสบาย
ไอ อีกอันหนึ่งคือคือบางทีถ่ายไปแล้วรู้สึก ยังอึดอัดอยู่ก็ก็ทำซ้ำก็ยังยังมีออกมาอีกฮะอย่างนี้ยิ่งสบายขึ้นนะคะ
ค่ะ อ่าคือเราจะสายของคุณหมอนี่คือจะทำตอนที่รู้สึกว่าเราไม่สบายก็คือทำได้เลยนะคะค่ะตอนนี้เราก็ทราบวิธีทำแล้วมีอยู่สามท่าตอนนี้มาดูขั้นตอนในการทำสมมุติเราได้น้ำแล้วนะใส่เมื่อกี้อ่าใส่สายใส่น้ำแล้วตอนนี้เรามาไล่สายอากาศก่อนนะคะก็คือปลด ปลดสายล็อกนี่ไปทางด้านกว้างนี่ค่ะนะคะไปทางด้านที่มีรูใหญ่นะคะค่ะปลดไล่สายอากาศออกไปนะคะ ค่ะให้น้ำเข้าไปจนสุดสายเพราะมีสายน้ำออกมาปุ๊บเราก็ล็อกกลับเข้าไปอย่างเดิมแสดงว่าอันนี้เตรียมรอที่จะสวนเข้าไปในลำไส้เราได้แล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เอาสาธิตท่า ท่านั่งก่อนไหม ค่ะ อ่าอันนี้เป็นโถส้วมที่มีเจาะรูแล้วนะคะสมมุตินะคะเราก็
นี่เป็นเสานะคะ
อ่าเราจะเราจะแขวนดูระดับเอ่อพี่น้องก็จำไว้ว่า ระดับประมาณนี้คือประมาณสองศอกระหว่างก้นมาถึงหัวไหล่นี่นะคะก็คือให้ให้จุกเนี่ยอยู่ระดับไหล่แล้วที่เหลือก็หาตะปูแขวนนะคะแล้วก็ ปลายสายอ่าปลายสายนี่ปกติจะทาเจลน้ำมันให้มันหล่อลื่นแต่ในความเป็นจริงอะอะไรที่มันเข้าไปรื่นร่างกายมันก็จะดันออกโดยอัตโนมัติแต่ของเราก็จะใช้การจุ่มน้ำพอนะคะให้มี ความลื่นลื่นๆหน่อยๆพอไม่ถึงกับถึงกับลื่นมากนะคะแล้วก็สมมุติว่าเรานั่งในชักโครกเนี่ยค่ะรูทวารก็จะเปิดง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะรูทวารก็จะเปิดอยู่แล้วก่อนก่อนนำร่องเราควรจะเอานิ้วเนี่ยค่ะไปหารูทวารให้เจอก่อนอย่าเพิ่งเอาปลายสายจิ้มเข้าไปเลยเพราะบาง รูทวารเราเนี่ยบริเวณนั้นจะเป็นบริเวณที่อ่อนนะคะถ้าพี่น้องแบบ ไม่รู้ว่าหลับหูหลับตาจิ้มอย่างเงี้ยมันก็จะไปบาดเจ็บได้นะคะอันนี้ก็ต้องบอกพี่น้องว่าไม่ต้องรังเกียจนะคะคือเอานิ้วชี้นำร่องไปก่อนว่าเอ้ยรูทวารเจอยังพอเจอแล้วเราก็ค่อยเอาสายตามสายนี่เข้าไปประมาณหนึ่งนิ้วนะคะประมาณ สามถึงห้า นิ้วนะคะอันนี้เข้าไปนะคะ วัดไปประมาณหนึ่งนิ้วชี้เราเนี่ยค่ะแล้วก็สอดเข้าไปแค่นี้นะคะไม่ต้องเข้าไปลึกนะคะนึกว่าจะให้สะอาดก็เข้าไปมันลึกๆหน่อยไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะเอาแค่นี้พอนะคะค่ะเข้าไปเนี่ยโดยสัญชาตญาณถ้าเราทำครั้งแรกเนี่ยค่ะพอเข้าปุ๊บก็จะดันปั๊บยิ่งเปิดน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันแทบจะ
ใช่ใช่ อะไรนะ
ถ่ายตามออกมาเลยค่ะถ้าทำคนทำใหม่ๆแรกๆนะคะจะมีอาการประมาณนั้นนะคะ
อ๋อไม่รู้ยังไม่ได้คุยเลย ไม่พอดีมีคนจะไปเอาผมไม่มีเป็นเลยเหลือแค่ถุงกว่าเอง
ค่ะตอนนี้พอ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 อ่า
มีคนจะมาเอาที่บ้านแสงธรรมสามกระสอบ
เราจุ่มแล้วสอดเข้าไปแล้วหาช่องแล้วเราก็เปิดน้ำเข้าไปเลยนะคะ
เดี๋ยว ไม่ขายมาเองแล้วแล้ว
อ่าพอเราเข้าไปแล้วก็เปิดน้ำเข้าไปนะคะ
มันก็บอกเขาจะฝากตู้มาให้ไม่มีฝาก
พอเปิดน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำก็จะวิ่งเข้าไปในลำไส้เราละ
อ่า ผมผมกักได้แค่กระสอบกว่าเอง
ในระหว่างเข้าไปในลำไส้เนี่ยค่ะพี่น้องก็อาจจะวนที่ท้องได้นะคะพอวนเข้าไปที่ท้องนะคะถ้าสมมติว่าครั้งแรกที่จะปุที่จะเอ่อจะเบ่งถ่ายเนี่ยประมาณเกือบ ประมาณเข้าไปสักพักหนึ่งมันจะเบ่งถ่ายเนี่ยก็ควรจะกั้นไว้สักแป๊บหนึ่ง เอ่อวนทวนเข็มนาฬิกานะคะค่ะนะคะวนทวนเข็มนาฬิกานะคะถ้าตามหนูจะออก
เป็นการกวาดน้ำ
ค่ะจะเป็นการเอาน้ำเข้าไปในลำไส้นะคะให้เขาไปช่วยชำระล้างของที่ติดอยู่ผนังลำไส้อะไรเงี้ยให้ออกมานะคะช่วยช่วยลำไส้อีกทางหนึ่งนะคะเข้าไปถ้าสมมติว่าเข้าไปปุ๊บก็จะเกิดอาการปวดให้พี่น้องกั้นไว้สักพักหนึ่งถ้าคนที่กั้นได้นะคะแต่ถ้ากั้นไม่ได้ก็พยายามล็อกปลดสายให้น้ำเนี่ยหยุดก่อนนะคะแล้วถึงถอดสายแล้วก็ไปไปขับถ่าย
กวาดน้ำ
หรือถ้ามันไม่ทันจริงๆก็หักสายเลย นะคะหักสายน้ำก็จะหยุดได้แล้วนะคะแล้วก็ทำการถ่ายแต่ถ้ากั้นนี่ควรจะกั้นไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะ แค่นั้นพอนะคะกั้นไว้เวลาที่จะเบ่งถ่ายเนี่ยก็กั้นไว้สักพักหนึ่งถ้ากั้นได้ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ถ้าสมมุติว่า เข้าไปได้เนี่ยสักครึ่งครึ่งขวดเนี่ยมันยังเหลืออีกเราก็พอถ่ายเสร็จแล้วเราก็เสียบต่อได้นะคะ เสียบต่อได้ ทำความสะอาดก่อน <laughs> ถ้าจะสะอาดก็ได้ค่ะก็จะล้างสายก่อนแล้วเสียบต่อก็ได้นะคะมันก็เป็นของเรานะคะอันนี้มันก็พี่น้องก็พิจารณาดูนะคะก็เสียบเข้าไปจนกว่าน้ำจะหมดหรือว่าทำครั้งเดียวแล้วสบายพี่น้องจะหยุดทำก็ได้แต่ถ้ายังทำแล้วไม่สบายหมดขวดนึงแล้วยังไม่สบายใส่ขวดใหม่อีก ทำเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะแล้วก็สังเกตดูว่าเราทำแล้วรู้สึกว่าเรา วิววิวเรารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเกิดอาการปุ๊บพี่น้องก็หยุดทำเพราะเริ่มอาการคือร่างกายจะเป็นตัวบอกนะว่ามันไม่รู้สึกไม่สบายแล้วนะมันเริ่มวิวแล้วนะมันเริ่มมีอาการแล้วนะก็หยุดทำนะคะทำเท่าที่รู้สึกสบาย ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้ากรณีที่มีปัญหาก็คือแขวนสูงเกินไป น้ำก็จะเข้าไปเร็ว มันก็จะถ่ายเร็วนะคะ แล้วก็อาจจะใช้สมุนไพรไม่ถูกกัน ก็เกิดอาการที่จะเวียนศีรษะท้องอืดได้เหมือนกันนะคะ การใช้สมุนไพรก็ต้องสังเกตดูนะคะ การปล่อยน้ำเร็วเกินไป สูงเกินไปก็จะมีผลนะคะ ทำให้ปวดถ่ายได้เร็วนะคะ
แต่แต่เรื่องที่น้ำไหลเร็วเกินไปเนี่ยคือเราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าน้ำไหลเข้าไปอะค่ะถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปแรงเกินไปเราสามารถที่จะบีบ
ค่ะ
บีบในระหว่างที่เขาไหลอะบีบเออนะคะบีบได้นะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยเราโอเคแล้วใน
Control สาย
อืม
ในระดับที่เขาวิ่งเข้าไปอะค่ะ
ทำ ทำเท่าที่รู้สึกเราสบาย คือทุกอย่างเราต้องคอยสังเกตตัวเราค่ะ แล้วก็เอา เอาความรู้สึกเราเป็นตัวชี้วัด เพราะบางครั้งเนี่ย ในระหว่างที่เราทำเนี่ยมีแต่เรากับเราเท่านั้นที่เรารู้ คนอื่นจะไม่รู้กับเรานะคะ เราจะถามว่ามันเกิดอะไร มันเป็นอะไร มันก็ไม่มีใครบอกเราได้อะ เราก็ต้องสังเกตแล้วเราต้องคอยระวัง แล้วก็ถ้ามันรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวมีอาการมึนเวียนศีรษะปุ๊บ โอเค หยุดทำก่อน แสดงว่าสมุนไพรอาจจะไม่ถูก น้ำอาจจะไหลแรงเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ต้องระวังตรงนี้นะคะ อ่า นี่เป็นท่านั่ง ต่อไปก็เป็นท่ายืน อ่า ท่ายืนนะคะ ท่ายืนนี่ก็เหมาะสำหรับการเดินทางในที่จำกัดเงี้ยค่ะ อย่างไปเดินทางในรถไฟ หรือว่ารถทัวร์นะคะ เราก็สามารถที่จะทำดีท็อกได้ ก็ทุกคนก็ต้องถือขวดดีท็อกช่วยตัวเอง <laughs> นะคะ ช่วยตัวเองคือการหนีบไว้อย่างที่ฟ้าทำก็ได้นะคะ คืออาจจะใส่น้ำไม่ต้องเต็มนะ ถ้าใส่เต็มก็จะล้นออกมาใช่ไหมคะ พี่น้องอาจจะใส่ทีสักห้าหรือหกร้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็หนีบไว้นะคะ อ่า แล้วก็ไล่สายก่อนเหมือนกันนะคะ
คือบางทีถ้าเราเราเอาตรงนี้มาล็อกไว้ตรงกลางทีคนเริ่มใหม่ๆก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะใส่เข้าไปตรงถึงตรงไหนนะมันถึงจะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเลื่อนลิ้นขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าช่วยเลื่อนหน่อยค่ะ
อ่า มาที่ใกล้มือเราที่สุดนะคะอ่าให้เราสะดวก
แล้วก็วัด วัดระยะวัดระยะนะคะประมาณคืบหนึ่งแล้วเราก็ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อน แต่คราวนี้พอเราเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยอ่ะค่ะขอกระป๋อง
ค่ะ
อ่าก็ไล่น้ำนะคะ
ค่ะ ไล่น้ำไปนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็กดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าเร่ง ถ้าเป็นท่ายืนนะคะอาจจะต้องย่อเข่านิดนึงนะคะย่อเข่านิดนึงแล้วเราก็ตอนที่เราจะใส่เนี่ยก็คือเราเบ่งเบ่ง
อ่า ค่ะ
ตอนเหมือนเราจะอุจจาระค่ะเบ่งนิดนึงแล้วอย่างที่พี่ตาบอกก็คือเอาเอานิ้วชี้นำเข้าไปนะคะแต่แต่ท่ายืนเนี่ยจะเป็นท่าที่แบบเราทำแล้วแบบเชี่ยวชาญแล้วนะคะเพราะเราจะรู้แบบจังหวะตัวเองเราจะรู้ว่าเออตรงนี้นะพอพอปุ๊บพอเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วเราก็
ใช่ อ่า มันต้อง อืมมันรูทวารมันจะเปิดนะคะ อ่า ค่ะ
พอเขาเข้าไปสุดเราก็จะรู้ว่าเขาเข้าไปสุดตรงนี้ใช่ไหมคะเราสอดเข้าไปเสร็จเราก็ปลดล็อกเนี่ยค่ะปลดล็อกไปให้น้ำไหลเข้าไปตรงนี้มันสามารถที่จะเออ เออ บีบบีบน้ำได้มากน้อยด้วยนะคะตรงลิ้นตรงนี้ค่ะเราอาจจะไม่ต้องหักสายก็ได้อันนี้ก็ต้อง ลองกลับไปทำดู <laughs> ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องซ้อมบ่อยๆนะคะต้องฝึกท่าพวกนี้จะต้องซ้อมบ่อยๆนะเพราะว่าเพราะว่าคือพอเรารู้ประโยชน์เนี่ยเราพร้อมที่จะทำเนี่ยมันก็ต้องตามสถานการณ์ที่เราไปแต่ละสถานที่ไม่ว่าจะในรถไฟหรือในรถทัวร์เพราะเรานั่งรถทัวร์นั่งรถไฟเนี่ยความสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้ร่างกายเซลล์เราสั่นสะเทือนเนี่ยจะเกิดพลังงานความร้อนมากเลยค่ะถ้าเราได้ช่วยกันดีท็อกเนี่ยเราจะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยสบายมากขึ้นนะคะปวดเมื่อยอะไรเงี้ยก็จะทุเลาลงไปมากค่ะ นะคะอันนี้ก็ก็เป็นท่ายืนหรือไม่ก็ต้องถือขวดไว้เป็นท่าเทพีสันติภาพนะคะเวลาทำ
ถ้า
มือนึงคอยยังจับราวไว้ด้วยต่างหากใช่ไหม
ถ้าถ้าแบบห้องน้ำห้องน้ำบ้านเราไม่ เอ่อไม่มีตะปูแต่อาจจะใช้วิธีแขวนเอาไม้แขวนนะคะมาแขวนกับไอ้เจ้าเชือกนี้ก็ได้นะคะแล้วก็แขวนกับเราไอ้ที่เราบางทีเรามีอาจจะมีที่แขวนผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไอตัว S อะค่ะตัว S อะ
อ่าอย่างนั้นก็ได้ต้องไป apply เอา
ใช่ใช้ตัว S หรือไม้แขวนเสื้อดัดเอาได้นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นท่ายืนนะคะค่ะนี่จะเป็นท่านอน
เดี๋ยวท่ายืนแถมเพิ่มเติมนิดนึงกรณีตัวเองเคยทำท่ายืนเคยทำแบบนี้ค่ะน้ำมันไม่ไหลเลยก็เลยต้อง
อ่าท่ายืนแถม อ่า
ต้องแก้ใหม่
อ่าก้งโค้งนะคะ
โค้งก้มโค้งนิดนึง หรือไม่ก็ท่า
ค่ะ
ท่าสวยหน่อย
อ๋ออันนี้อันนี้ต้องที่กว้างหน่อยนะพี่นะนี่เราบอกว่าอยู่ในรถทัวร์กับรถไฟนี่มันโอ้โหมันแบบพอดีตัวมากเลยนะพี่ท่านี้คงจะไม่ไหวเนี่ยทะลุออกนอกประตู
แต่ไม่ท่าสวยยิ่งสวยยิ่งดีนะพี่จ๋า
นะคะอันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะค่ะอันนี้จะเป็นอีกท่าหนึ่งท่าที่สามก็จะเป็นท่านอนนะคะ ค่ะท่านอนนี่ก็ถ้าสำหรับคนที่อ้วนนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะมันก็จะอาจจะนั่งสำหรับคนท่านอนนี่ต้องขอให้สุขภาพพอจะแข็งแรงหน่อยนะ
ค่ะแต่ก็
หรือไม่ก็ต้องเป็นคนป่วยนะคนป่วยนี่ก็สามารถที่จะช่วยคนป่วยที่นอนติดเตียงได้ในการสวนล้างลำไส้เขานะคะถ้านอนนี่ปกติตอนที่สวนเนี่ยจะนอน
ตะแคงขวา
ท่าไหนก็ได้แต่ว่าเวลาที่เสร็จแล้วเนี่ยควรจะตะแคงขวานะคะเวลานอนเนี่ยคือก่อนจะเข้าไปเนี่ยคุณจะนอนซ้ายนอนขวาก็ได้ไม่เป็นไรแต่พอน้ำเข้าไปสุดแล้วเนี่ยควรจะนอนตะแคงขวานะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นท่านอนนะคะ
เหมือนขั้นตอนเหมือนเหมือนเหมือนท่านั่งหรือท่ายืนที่เราต้อง
เหมือนทุกอย่างค่ะ
ต้องไล่อากาศก่อนนะคะ
ค่ะไล่อากาศเหมือนกัน
ถ้านอนก็ต้องไล่อากาศก่อน
ทีนี้สมมุติว่าไล่แล้วนะคะ
ค่ะ อ่า แล้วก็ ขาขาซ้ายนี่ นี่นี่เอียงเอียงขวาแล้วนะอ่านะคะก็เอาขาด้านขวานี่ค่ะกะพับมาครึ่งนึงอะกายอยู่บนนี้นะคะค่ะแล้วก็สอดเข้าไป
แล้วก็สอด
นี่คนเดียวจะทำได้ไหมคะเนี่ยเพื่อน
หานะคะนี่ค่ะได้ค่ะ
อ่า อ่านี่ต้องหาตะปูประประตูนะแล้วแขวนนะเออมันอาจจะเป็นประตูบ้านหรือประตูอะไรที่เรานอนทำได้นะค่ะ
ใช่
ประตูห้องน้ำนะ
เราเราเคยทำในห้องนอนก่อนตอนนั้นกลัว กลัว
อ๋อ
กลัวห้องน้ำมันไม่มีที่นอนมันไม่กลัวว่าไม่สะอาดไง
อ๋อเลยไปทำในห้องนอน
ใช่ใช่ค่ะไปทำในห้องนอนก่อนค่ะเสร็จแล้วมันยังไม่ออกทันทีเราก็นวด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 เสร็จแล้วเราค่อยเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะยังทัน
อ๋อค่ะ อ๋อ อืมยังทันนะคะค่ะค่ะสำหรับอันนี้ต้องเป็นพอมีประสบการณ์แล้วเนอะถ้าใหม่ๆนี่มันจะลาดนะแม่นะมันจะไม่ทัน
ไปไม่ทันต้องหาห้องนอนใกล้ๆห้องน้ำด้วย
เออ นะคะ ค่ะ
แต่ถ้านอนเป็นท่าที่รู้สึกว่า
อ่า
น่าน่าจะดีที่สุดนะคะ
ดีที่สุดนะคะท่านอนนี่เป็นท่าที่ดีที่สุดนะคะ
สบาย สบายที่สุด
ถ้าเริ่มต้นนะคะอยากแนะนำให้ทำท่านอนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเริ่มต้นเพราะเอ่อแล้วก็มีเพื่อนจิตอาสาแนะนำผู้เข้าค่ายเนี่ยค่ะว่าก่อนทำจริงๆเนี่ย
อืมอ่ะนวด
สำเร็จเสร็จแล้ว
ก่อนที่เราจะไปไปลงสนามจริงๆเนี่ยเราควรจะทดลองทำก่อนโดยไม่มีน้ำ
นวดก่อนไหม อ่า อ่า
อ่าทดลองโดยไม่ต้องใส่น้ำลองท่าทางลองเอ่อว่ามันเอ่อตรงนี้ใช่ไหมใช่รูทวารหนักไหมเพื่อเอ่อซ้อมก่อนเป็นรอบซ้อมนะคะรอบพรีวิวแล้วเราค่อยทำจริงอ่าจะได้ไม่ติดขัด
อ่า อืม อ่าอันนี้อันนี้สอดเสร็จแล้วถ่ายเสร็จอ่ะช่วย
อันนี้สมมุติว่า
วนท้อง
ตะแคงขวาอยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องให้น้ำเข้าไปทางทางด้านนี้ค่ะก็คือวนเอ่อเอ่ออะไรอะ
อ่า ชวนเข็มนาฬิกานวดค่ะ
นวดนวดท้อง ทวนเข็มแต่อันนี้สมมุติว่านอนตะแคงขวาอยู่นะคะ
อ่านวด
ค่ะก็นวดนะคะ
ก็ นวด
หรือไม่ก็จะ ชันเข่าชัน
อ่ะอันอันนี้ก็คือนวดให้น้ำเข้าไปทางด้านขวาก่อนเสร็จแล้วก็
อ่า ค่ะ
หงาย
ค่ะก็หงายขึ้นมานะคะ
แต่ว่าของเรามันก็ต่ำ
อ่าก็ช่วยเขย่าให้มันนะ ออกมาจากลำไส้นะอ่าเพราะลำไส้เราก็ยาวๆนะลำไส้ใหญ่
ใช่
นะคะมันจะติดค้างอยู่ในนั้นเยอะเลยนะที่เราไม่เคยทำนี่ไม่รู้ห้าหกสิบเท่าอายุเรานะ มันจะติดค้างอยู่ผนังลำไส้เท่าไหร่นะคะ ค่ะก็วนๆนะคะ ค่ะอั้นไว้ก็ไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะค่ะแล้วก็ค่อยลุกขึ้นไปถ่ายนะคะ ค่ะ
ถ้าเราอั้นได้นานน้ำก็จะเข้าไปได้ลึก แล้วก็จะได้ชะ
ค่ะ
พิษออกมาได้เยอะนะคะ
ค่ะ
เขาเขาจะชะได้เยอะมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
อีกวิธีอั้นอีกวิธีหนึ่งคือหายใจเข้ายาวๆลึกๆแล้วมันก็จะไม่ปวดถ่ายจะไม่ค่อยปวด
ค่ะเออสำหรับพอดีมีเพื่อนจิตอาสาที่เป็นพยาบาลพอดีเขาก็มีเพื่อนที่ป่วยแล้วก็เป็นเบาหวานขึ้น สามถึงสี่ร้อย ค่ะก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู ก็ฉุกเฉินเพื่อนด้วยกันก็เลยเอาผงถ่านนะคะผสมน้ำแล้วก็ทำดีท็อกให้เอ่อคนที่เป็นเบาหวานขึ้นมากๆก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ผงถ่านนะคะส่วนล้างลำไส้เบาหวานก็จะลงได้เร็วแต่ใช้เฉพาะกรณีที่เบาหวานขึ้นสูงถ้าปกติเราไม่ต้องใช้นะคะปกติก็แค่ใช้น้ำสมุนไพรน้ำสกัดหรือว่าน้ำปัสสาวะนะคะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะนะคะสำหรับการการใช้น้ำที่จะทำการสวนล้างลำไส้นะคะค่ะ ได้ค่ะก็ตามที่สภาพร่างกายเรารู้สึกว่าทำแล้วสบายนะคะ
เออ
ถ้าเย็นเกินไปมันรู้สึกมันถ่ายไม่ถ่ายยากบางคนก็จะเย็นเกินไปใช่ไหมคะก็ผสมน้ำร้อนได้ก็คือต้องใส่น้ำเย็นก่อนแล้วก็ผสมน้ำร้อนก็เป็นอุ่นพอดีนะคะข้อระวังอย่าใส่น้ำร้อนก่อนนะคะเพราะขวดเป็นขวดพลาสติก
ถ้าเปิดฝักบัวที่อุ่นก็ใช้ได้เลย
ได้ค่ะก็
ไม่ต้องผสม
ค่ะก็แต่ละบ้านบางทีอยู่น้ำอยู่ข้างบนก็จะร้อนอยู่แล้วก็ได้ค่ะนะคะเท่าที่เรารู้สึกเท่าที่เรารู้สึกสบายอะนะคะทำยังไงก็ได้เราแล้วเราสบายไม่ไม่ต้องมีเงื่อนไขไม่ต้องกังวลว่าก่อนเวลาหลังอาหารเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
คือเรื่องใช้น้ำอุ่นนะคะคือถ้าถ้าเราลองทำน้ำปกติดูก่อนคือแต่บางภาวะเช่นเราเป็นไข้อะไรเงี้ยค่ะการที่เราใช้น้ำปกติเราจะรู้สึกว่ามันหนาวอยู่ในท้องอันนั้นนะคะเราใช้น้ำอุ่นเออ
สังเกตดูนะคะเพราะว่าเอ่อไม่มีใครบอกเราได้เท่ากับความรู้สึกของเรานะคะทุกอย่างเราต้องเป็นหมอดูแลตัวเองทุกพฤติกรรมทุกอาการทุกทุกทุกอย่างที่ร่างกายเขาบอกอ่ะนั่นคือนั่นคือเรานะคะบางครั้งเราจะไปถามคนอื่นเขาก็ไม่ได้เป็นเราอ่ะแต่ละคนร่างกายสภาวะไม่เท่ากันนะคะสิ่งที่อยู่ชีวิตประจำวันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนก็ต้องดูแลตัวเองพิจารณาดูกินอะไรถูกทำยังไงถูกอันไหนทำแล้วสบายคือทำอันไหนทำไม่สบายไม่ต้องทำนะคะเพราะเราเป็นแพทย์ทางเลือกเรามีสิทธิ์เลือกได้นะคะ
ใช่ <laughs> บางคนอาการเหมือนกันเลยแต่การใช้ไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่แต่ละคนจริง
อ่าเรายังไม่ได้บอกวิธีการทำความสะอาดสายเลย
ๆโอเค
นะพี่ชูจิต
จ้ะ
อ่าทีนี้ว่าสมมติว่าเราทำดีท็อกซ์เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะทำความสะอาดขวดกับสายอย่างไรนะคะเอาขวดที่น้อยกันก็ได้ค่ะห้าร้อยซีซีจะได้เทน้ำออกได้นะคะอ่าสมมติว่าดีท็อกซ์เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะถอดสายนะคะอ่าถอดถอดหัวด้านหัวมานะคะเราจะได้ทำความสะอาดนะคะน้ำใช่ค่ะสมมุติเราถอดเอ่อน้ำมันหมดแล้วเนี่ยมันจะมีไม่ว่าจะเป็นน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำปัสสาวะเราเนี่ยมันจะเป็นฟองมันจะอยู่รอบๆขวดแล้วก็ใช้น้ำสะอาดทำความสะอาดแล้วก็ให้เขาได้สายออกมานะคะพอทำความสะอาดใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ยเราก็ถอดสายออกนะคะอ่าถอดสายออกจะได้มาแกว่งสายอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เอาไปห้อยหรือไปแขวนในที่ร่มก็พอนะคะให้ลมโชยๆพอไม่ต้องถึงกับตากแดดนะคะค่ะแล้วก็แกว่งนะคะแกว่งให้น้ำเขาออกนะคะเพราะจะมีน้ำที่ค้างสายอยู่แล้วก็เอาไปแขวนกับไม้แขวนเสื้อก็ได้ในที่ที่มันอากาศถ่ายเทนะคะไม่ต้องถึงกับไปตากแดดนะคะเพราะว่าความร้อนอ่ะสายมันก็จะแข็งจะเสียอีกนะคะก็สายนี้ก็ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะสมุนไพรหรือว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยจะทำให้สีมัน มันขุ่นๆมันจะสีแบบนะถึงเราล้างสะอาดยังไงมันจะเกาะอยู่อะค่ะนะคะแล้วก็เปลี่ยนสายเส้นหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทนะคะก็เดือนหนึ่งก็เปลี่ยนสักหนึ่งครั้ง
มีมีท่าเอ่อสะบัดอีกท่าหนึ่งนะคะเผื่อบางทีบางคนอยู่คอนโดที่แคบแล้วเราถ้าเราทำแบบที่คุณอาแนะนำเมื่อกี้นี้มันอาจจะสะบัดไปกระเด็นหาผนังเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เพื่อนจิตอาสาอีกคนหนึ่งแนะนำนะคะอ่าท่านี้นะคะอยู่ในห้องน้ำ
อ่า ก็แกว่งกันนะลงพื้นใช่ไหม
อ่าใช่
สะบัดลงพื้นให้ลงฝา
ใช่ใช่
เลือกเอาจะเอาจะเอาพื้นหรือเอาข้างฝา
นะคะนี่ก็อีกท่าหนึ่ง
คือคือก็พยายามหาวิธีทุกวิธีใช่ไหมแต่มันก็ยังต้องกระเด็นอยู่ดีเพราะมันมีน้ำค้างสายอยู่อะค่ะนะคะก็อันนี้ก็แขวนแล้วก็ไว้ในร่มที่พอโชยๆพอนะคะไม่ถึงกับตากแดดค่ะอันนี้ก็เป็นการ วิธีการรักษานะคะ ตอนนี้เราก็คงจะหมดขบวนการวิธีการทำเมื่อกี้ข้อควรห้ามก็บอกแล้วว่าหลังจากผ่าตัดลำไส้แล้วประมาณสามเดือนแล้วค่อยทำนะคะเด็ก แรกเกิดก็สามารถทำได้นะคะแต่ปริมาณน้ำไม่ต้องมากนะคะแค่กระตุ้นให้เขามีอาการรู้สึกถ่ายได้เพราะเด็กเกิดใหม่ๆบางครั้งอาจจะท้องผูกนะคะอาจจะพอขี้ไม่ออกแล้วไม่ออกเขาจะร้องอย่างเดียวที่เขาบอกไม่ได้ว่าเขาท้องผูกหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่สวนสวนล้างลำไส้แบบการดีท็อกซ์เนี่ยนะคะ
ค่ะและเอ๊ะแล้วสตรีมีครรภ์ล่ะคะทำได้ไหม
เออสตรีมีครรภ์ก็ทำได้แต่ว่า ก่อน ก่อนตั้งครรภ์สามเดือนหลังใกล้คลอดสามเดือนนี่ไม่ควรทำมันเป็นการกระตุ้นเกินไปนะคะต้องเป็นช่วงระหว่างกลางๆที่ว่าสามารถที่จะทำดีท็อกซ์ได้นะคะอันนี้ก็สำหรับหญิงมีครรภ์นะคะ ค่ะ
มีใครถามอะไรไหมคะสงสัยอะไรไหมคะ
ค่ะขั้นตอนในการสวนล้างลำไส้นี่ต้องต้องอธิบายมาคือก็ จบขั้นตอนนะคะในการสวนล้างลำไส้ นะคะพยายามนึกถึงประโยชน์ไว้เพราะว่าทุกคนส่วนมากก็จะกลัวเรื่องการสวนล้างลำไส้หนึ่งกลัวเรื่องความสะอาดนะคะว่าแล้วทำไมต้องทำใช่ไหมคะเราก็ถ่ายอยู่เป็นปกติแล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้ก็เหมือนกับเราอาบน้ำทำไมเราต้องอาบน้ำพออาบแล้วเรารู้สึกสบายนะ
ใช่
เอ่อได้ชำระล้างเอ่อสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเราก็รู้สึกสดชื่นการสวนล้างลำไส้ก็เหมือนกันค่ะนะคะก็ช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นเวลาเราดีท็อกซ์แล้วเราก็จะโล่งโปร่งสบายนะคะอันนี้ก็ เป็นอะไรที่เราก็เหมือนกับช่วยร่างกายระบายพิษนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่ช่วยร่างกายระบายพิษเนี่ยพอพิษสะสมมากๆของที่มันเหลือสะสมในลำไส้มันก็จะย้อนกลับเข้าไปในร่างกายเราก็จะเจ็บป่วยไม่สดชื่นนะคะสำหรับคนที่ท้องผูกก็จะรู้สึกได้นะ อืม
จริงๆอันนี้คือยอมรับว่าตอนแรกๆเนี่ย ไม่ชอบไม่ชอบเลยที่จะทำใช้เวลาเว้น
อืม
เป็นเดือนสองเดือนนะทำหนหนึ่งอะค่ะตอนหลังๆนี่
กว่า กว่าจะ
เอ่อถ้าสามารถมีเวลาก็จะทำเกือบทุกวันนอกจากว่าเออติดธุระจริงๆเพราะว่ามันมันสังเกตผิดกันเลยจริงๆอะค่ะว่าระหว่างตอนนั้นน่ะ เราก็เจ็บป่วยอยู่นั่นแหละมันก็ไม่มันก็ไม่ดีขึ้นสักทีพอเรามาทำด้วยวิธีที่อย่างเงี้ยก็คือทำทุกวันทำทุกวันนะคะไอสิ่งที่มันตกค้างอยู่ที่มันเกาะไว้แบบแน่นมากเลยค่ะมันก็ค่อยๆได้ออกไปออกไปและอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นชัดๆคือผิวพรรณเราอะค่ะ
อืม
พี่น้องเขาเริ่มเห็นว่าอืมมันรู้สึกว่าถึงแม้
สดใส
ด้วยน้ำหนักที่เท่าเดิมนะคะแต่เขาจะบอกเราว่าเนี่ยรู้สึกเหมือนเธออ้วนขึ้นนะเราบอกน้ำหนักเราเท่าเดิมนะแต่เหมือนกับว่ามันมันดูดใช่มันดูดสารอาหารได้อะค่ะ
แจ่มใส อืมดูสดใสค่ะ คือร่างกายสามารถที่จะดูดซับ
ใช่
ของเสียของเสียก็ออกได้ของดีก็ดูดซึมเข้าไปได้เพราะว่าลำไส้เรามีการ ทำความสะอาดเนี่ยค่ะทำให้สามารถที่จะดูดซับสิ่งที่ดีได้ของเสียก็ออกได้ง่ายนะคะก็ทำให้มีพลังชีวิตมากขึ้นค่ะวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณค่ะที่ให้มาบำเพ็ญบุญในวันนี้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ